แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ มื้อนี้มานำเสนอเมนูแกงหน่อไม้เนาะ ได้หน่อไม้ใหญ่มาแกงพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาหน่อไม้มาปอกก่อน ปอกเปลือกออกแล้วตัดหม่องมันแก่ออกเนาะ เอาเหลือไว้แต่หม่องมันอ่อนไว้แกง มันจั่งแซ่บพี่น้อง มันจั่งอ่อนอ้อยลุ่ย มื้อนี้เปิ้นสิแกงหน่อไม้สามหน่อ หน่อบักใหญ่เนาะพี่น้อง ปอกกาบแล้วก็นำหน่อไม้มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพี่น้อง หั่นบ่ชิ้นใหญ่ปานใดเนาะ เอาส่ำพอดีคำ แล้วก็
หั่นแล้วเปิ้นก็สิทุบเอาเนาะ มันจั่งแซ่บพี่น้อง
ทุบหน่อไม้แล้วเปิ้นก็สิไปดังไฟเนาะ ดังไฟติดแล้ว
ไฟติดแล้วเปิ้นก็สิเอาหน่อไม้มาต้มไว้
ถ้ามันจืดก่อนเนาะ เปิ้นก็ไปตำบักพริกกับข้าวเบือถ่าบาด พอบักพริกกับข้าวเบือแหลกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำยานางลงไปเลยเนาะพี่น้อง น้ำยานางถุงหนึ่งพี่น้อง น้ำยานางนี่เปิ้นปั่นมาขายเนาะ อยู่ในตลาดถุง 5,000 กีบพี่น้อง ใส่น้ำยานางแล้วเฮาก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน บาดนี้หน่อไม้เฮาก็ได้จืดแล้ว เฮาก็เย็นน้ำออก เย็นน้ำออกก่อน จึงเอาน้ำข้าวเบือที่เฮาตำนั่นลงใส่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เปิ้นสิมาแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แกงให้เบิ่งนะพี่น้อง คันสิเอิ้นมากินก็คือสิบ่ได้เนาะ มันอยู่ไกลกัน แกงหน่อไม้แบบบ้านเฮาบ่ต้องใส่หยังหลาย ใส่แบบธรรมชาติ บ่ได้ใส่กระดูกหมู บ่ได้ใส่หยังพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดกตวงเนาะมื้อนี้ อันนี้ก็เห็ดหูหนู บ้านเจ้าเอิ้นหยัง บ้านเจ้าเอิ้นเห็ดหูหนู แล้วก็มีหมากบวบ อันนี้ก็ผักหนามพี่น้องนี่ มันบาดมือ ผักหนามนี่กินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆ รสชาติมันสิออกส้มๆ หน่อยหนึ่ง อันนี้ก็บักกะถินแก่พี่น้อง มา เดี๋ยวเฮามาแกงกันเลยเนาะ ใส่ปลาแดก มื้อนี้สิเอาปลาแดกกวดเอาเนาะ ปลาแดกนี่ ใส่จองหนึ่งเลยเนาะ ใส่เกลือนำเด้อ เพื่อความนัวความเค็ม ใส่หลายเค็มหลาย ใส่หน่อยเค็มหน่อย บ่ใส่เลยบ่เค็มจัก อันนี้ผงชูรสเนาะ แป้งนัวหั่นแหละพี่น้อง ไปบัดนี้
ใส่เครื่องครบเบิดแล้วก็ตามด้วยบวบจ้า บวบนี่ใส่นำหลังหมู่
เก็บเอาผักขะแยงใหม่ๆ มันจั่งหอม ผักขะแยงปลูกไว้เองพี่น้อง เวลาออกเมือนาแล้วก็ดึงมานำเนาะ เอามาเหน็บไว้ ไว้ใส่ยามจำเป็น ใส่ผักขะแยงจักคราวแล้วก็สิปงหม้อซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง แซ่บ อูมามิ อิมิโมโตะ แซ่บแฮงพี่น้อง ไป ไปกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง 5 โมงแลงแล้วนี่ยังกินข้าวเที่ยงอยู่เนาะ ไป ท้ายคลิปนี้เปิ้นฝากพี่น้องให้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกราบลาจ้า บ๊ายบาย